ว่าไม่เลย เลยจนดินร้ออ่ะ ไม่ดินร้อ
อ่ะโอเค ปล่อยปลานิลและปลาตะเพียนทั้งหมดกี่ตัว และก็ถ้าต้องการปล่อย ปลาทั้งหมด100,000ตัวต้องซื้อปลามาเพิ่มกี่ตัว นี้จะมีสองคำถามนะคะนักเรียน คำถามแรกก็คือ คำถามอะไรคะ คำถามแรก
โอ้โหห้าคุณ
พี่เห็นตั้งนานแล้วพี่ขี้เกียจ
คำถามแรกก็คือ ปล่อยปลานิลและปลาตะเพียนทั้งหมดกี่ตัว ตรงนี้ต้องเอาจำนวนสองจำนวนนี้มาทำไงกัน
ไม่เอาดินร้ออ่ะ
เอามาทำอะไรกัน
บวกกัน
บวกกัน
มาบวกกันครับ
โอเค
บวกกันค่ะ บวกกันครับ
นี่ อันนี้คือหน้าตาของปลานิลแล้วก็ อันนี้คือหน้าตาของปลาตะเพียน เด็กๆคะ เคยเห็นไหมปลาสองชนิดนี้เคยเห็นไหม
เคย
คำถามแรก
เคยครับเคยครับ
เด็กๆคำถามแรกช่วยกันคิดก่อนเลยว่า ปล่อยปลานิลและปลาตะเพียนเนี่ยทั้งหมดกี่ตัว ต้องเอามาทำไงกันคะ
เคยเห็นปลานิลแต่ปลาตะเพียนไม่เคยเห็นเพราะปลา ที่ปลานิลเห็นเพราะว่าเอามากินบ่อย
โอ้ ต้องเอาเท่าไหร่ 52,320 บวกกับอะไร บวกกับอะไรคะ
17,580ค่ะ
27,580เด็กๆลองช่วยกันคิดเร็วว่าทั้งหมดนี้มันได้เท่าไหร่
79,900ค่ะ
79,900แล้วก็คำถามที่สองเขาถามว่าถ้าต้องการปล่อยปลา100,000ตัวเนี่ยต้องซื้อปลามากี่ตัวแสดงว่าต้องเอาคำตอบ จากอันแรกใช่ไหม แล้วก็ เอา100,000เนี่ยไปลบกับคำตอบอันแรกจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
21,100
ค่ะ
ได้คำตอบยัง
21,100
มัน
ได้คำตอบแล้ว
เท่ากับ 20,100ค่ะ
มีคนตอบแล้ว 20,100 เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เย้ เด็กๆ เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาประมาณ 10 กว่านาทีไม่ถึง 15 นาที เดี๋ยวครูพี่ปายให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมท้ายคาบ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยครูพี่ปายเนี่ยได้ส่งใบงานไว้แล้วกับครูประจำชั้น แล้วก็ถ้าใครที่แบบ ไม่สามารถที่ปริ้นได้ก็ถ้าเด็กๆวาด ตามตารางนี้ลงในสมุดหรือกระดาษก็ได้
วาดเลยไหมคะ
เดี๋ยวค่อยวาดก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ปาจะส่งอันนี้ไปให้ครูประจำชั้น ถ้ามันไม่ทันนะเนาะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาดูตรงนี้คำชี้แจงก็คือ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์แล้วก็นำคำตอบใส่ในตาราง ในตารางตรงนี้ให้ถูกต้อง งงไหม ตอนนี้ยังงงใช่ไหม เพราะเรายังไม่ได้เห็นโจทย์
โอ้ค่ะแม่
งงครับ
เร็วๆน้อง ค่ะ
เคยทำไหมปริศนาแบบนี้
เดี๋ยวน้องโทรไปใหม่ค่ะ
เหมือนกับภาษาไทยเลย มันจะมีแนว
เคยทำค่ะ
เรามาดูตรงนี้ก่อน แนวตั้ง 646 บวกกับ 182 ได้เท่าไหร่ ช่วยกันคิดเร็ว 646
วัด
เดี๋ยวตารางยังไม่ต้องวาดก่อน เดี๋ยวให้ช่วยคิดข้อหนึ่งก่อนก็ได้ 640
828ค่ะ
โอเค
คำตอบแล้วเราก็เขียน 828ครับ
828ค่ะ
828ค่ะ
828ครับ
828ค่ะ
828ค่ะ
128
828ค่ะ
828ครับ
8
ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไป เปลี่ยนใหม่โอเค ข้อหนึ่ง828แล้วก็มาดูที่ ข้อที่หกมาดูที่คำตอบที่ข้อที่หกข้อที่หกตรงนี้ช่วยกันคิดเร็วค่ะ
เป็นวอยค่ะ
ข้อที่หกได้เท่าไหร่565
423
423
423
423ค่ะ
โอเค423มาดูที่ข้อหนึ่ง
423ครับ
มาดูที่ข้อหนึ่งเมื่อกี้เร็ว646เนี่ยเห็นไหมแนวตั้ง ข้อหนึ่งนี่ตรงนี้พี่ปายเขียนไว้แล้ว ตรงนี้ข้อหนึ่งแนวตั้งดูสามช่องนี้คำตอบคือ828ให้เราใส่ตัวเลขแต่ละช่องไปเลย828เห็นไหมแนวตั้ง พอมาแนวนอน แนวนอนเนี่ยตรงนี้มันเป็นข้อที่หกข้อที่หกเอามาดูฝั่งนี้ แนวนอนข้อที่หก565ลบ143คำตอบก็คือ423ใครงงบ้างตรงนี้ใครยังตามไม่ทันบ้าง ใครตามไม่ทันบ้าง
ไม่มีอะไรส่งมาในห้องในนี้ โอชีนั่นแหละ ที่ให้ปริ้นไม่ฟัง
ใครตามไม่ทันบ้าง
ไม่ใจ
มาดูตรงนี้ ข้อที่เจ็ดตรงนี้เป็นข้อที่เจ็ดข้อเจ็ดอยู่ในแนวนอนหรือแนวตั้งคะ
แนวนอน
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 นอนนอนค่ะ
ข้อที่เจ็ดโจทย์มันว่าอะไร
น้อยค่ะ
ข้อที่เจ็ดโจทย์ว่าอะไรคะ
791เหรอ791บวก107
791บวก107ได้คำตอบเท่าไหร่
898
อ่า
898ค่ะ
ถูกหรือไม่พี่ปายไม่รู้ อ่ะ ใส่ไปก่อนเนาะ898
898ครับ
อ่ะ
898
898อ่ะ แล้วตรงนี้
898
อ่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ ข้อสองข้อสองอยู่ในแนวนอนหรือแนวตั้ง
แนวนอนครับ
ตั้ง
แนวนอนหรือแนวตั้ง
แนวตั้ง
แนวตั้ง อ่ะ มาดูที่ข้อที่สองข้อที่สองโจทย์มันว่ายังไง
800
506
564
บวกกับ236ค่ะ
ได้คำตอบเท่าไหร่
800
We don't have it.
มีคนตอบมาแล้วว่า800อ่ะ
Well, that's good because the teacher will see you there. Don't turn the camera off.
เรามาดูข้อนี้ ตรงนี้เนี่ยมี
Don't worry.
ตรงนี้มีข้อไหนบ้าง มีข้อสามกับข้อ
ข้อ8
แสดงว่าตัวเลขหลักแรกเนี่ย หลักแรกเนี่ย อยู่ในตัวเลขของข้อที่สามแล้วก็ข้อที่แปดมาดูที่ข้อที่สามข้อที่สามโจทย์ว่ายังไง
789ลบ514
789ลบ514ลองคิดดูได้คำตอบเท่าไหร่
275 275
อ่ะ2 7 5โอเคมาดูที่ข้อที่แปดตัวนี้มันข้อที่แปดด้วยข้อแปดโจทย์ว่ายังไงคะ
407ลบ
407ลบ
202
202
ค่ะ
407ลบ202มาดูเลยว่า407ลบ202เนี่ยคำตอบได้อะไร
205
205
205ครับ
โอเคเด็กๆเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วยัง เด็กๆพอเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
ว่าทำอย่างนี้ใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับ
มีใครงงบ้าง มีใครสงสัยบ้าง
ไม่สงสัยค่ะ
ยากไหม
ไม่สงสัยครับ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากครับ
โอเค ต่อไปเนี่ยให้ทำเองเหลืออีกกี่ข้อหนึ่งสองสามสี่เหลืออีกสี่ข้อ ก่อนที่จะทำเองเดี๋ยวพี่ปายขอลบก่อน เอมมี่ เอมมี่ไม่เข้าใจไหมไม่เข้าใจตรงไหนบ้างคะ เอมมี่ยังอยู่ไหม
ใช่ไหม
อ่ะ
ครูครับตารางนี้ส่งมาทางไลน์ใช่ไหม
อ่า อันนั้นส่งไปทางไลน์แล้วค่ะแต่ว่า มีข้อที่หนึ่งในตารางอ่ะตัวเลขผิดอยู่ ให้เด็กๆช่วยแก้เป็น
พี่ปาทำเลยนะคะ
อะไรนะคะ
ทำสี่ข้อนี้เลยนะคะ
ได้ค่ะอ่ะเด็กๆคะที่ส่งไปในไลน์ มันมีตัวเลขผิดอยู่ก็ให้นักเรียน แก้ให้มันถูกต้องแล้วก็คำนวณให้มันถูกต้องแล้วก็ข้อที่7ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลข7นะคะเป็น700เดี๋ยวพี่ปาจะส่งอันนี้ไปในไลน์ใหม่นะคะ
โอเคครับ
ครับไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง
คุยปาค่ะ
ไม่เข้าใจ
คะ
สี่ข้อข้อที่4 5แล้วก็9 10ต้องส่งในไลน์ไหมคะ
ส่งค่ะส่ง หรือถ้าใครที่ไม่ทำเป็นตารางทำอย่างนี้เลยก็ได้ เหมือนข้อที่หนึ่ง เราคิดเลยว่าเราได้เท่าไหร่แล้วก็เราไปเท่ากับข้างหลัง เนี่ย เหมือนนี้ใช่ไหมข้อที่สี่เท่ากับไปเลยตอบเท่าไหร่ ข้อที่ห้า ตอบเท่าไหร่แบบนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าไม่ทำตารางอะเนาะ
ค่ะ
ยากไหมยากไหม
พี่ปาค่ะหนูขอเขียนกับปากกาได้ไหมคะดินสอหนูหาไม่เจอค่ะ
ได้เลยเขียนกับสีก็ได้ได้มีสีสัน
ครูพี่ปายครับส่งทางไหน
ส่งใน ไลน์ครูประจำชั้นเลยก็ได้
เขียนโจทย์ด้วยใช่ไหมคะ เขียนโจทย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่งในไลน์ครูประจำชั้นได้เลยค่ะเดี๋ยวครูประจำชั้นก็ส่งให้พี่ปายเอง
เขาให้เตรียมปริ้นแล้วแต่หนูยังไม่ยอมปริ้นเขาทำกันแล้วแต่หนูไม่มีปริ้นที่กระดาษเขาไม่ได้ปริ้น
เอมมี่ เอมมี่
จะลูกเห็นจะสิ้น
เอมมี่ได้ยินไหม
หมูได้มาจากไปด้วยกันเลย แล้วไม่ได้
เอมมี่ เอมมี่คะ ถ้าเอมมี่ไม่ปริ้นเอมมี่สามารถที่จะเอาโจทย์ตรงนี้แล้วก็เท่ากับคำตอบเลยก็ได้ ค่ะ
อย่างเงี้ย
โอเค เด็กๆ เดี๋ยวพี่ไป ต้องส่งต่อให้ครูคนต่อไป ครูอะไรคะ ภาษาไทย
ครูแดงค่ะ
อ๋อ โอเค ครูแดง
ครูแดงค่ะ
ครูแดงค่ะต้องวาดตารางด้วยใช่ไหม
อะไรคะ
วาดตารางด้วยใช่ไหม
ตารางตรงนี้อ่ะ ถ้าใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร ให้เราลอกโจทย์ตรงนี้ไปแล้วก็เราเท่ากับคำตอบไปข้างหลัง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แค่เขียนคำตอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชามะนาวร้อน ร้อนต้องคนร้อน
อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ปาย ต้องขอตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆอยู่ในห้องแล้วก็รอครูประจำรอครูภาษาไทยมาเนอะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปายจะส่งอันเนี้ยไปให้ ครูประจำชั้นโอเคนะคะ เดี๋ยว
โอเคครับ
เจอกันใหม่คาบหน้า เดี๋ยวจะมีเกมมาให้เล่นด้วย ให้เล่นซูโดคุ รู้จักไหมซูโดคุ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเดี๋ยววันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์เดี๋ยวเรามีเรียนอีกครั้งหนึ่งคาบแรก
วันศุกร์
เดี๋ยวจะมีเกมให้เด็กเล่น
คุณครู
สวัสดีครับเปียว
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอาใครนั่งในรถ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนจะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปกันก่อนสักรูปหนึ่ง
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปแป๊บนึงก่อน
เปิดตั้งไว้ไม่ต้องปิดเดี๋ยวเรียนตก
อ่ะเปิดตั้งไว้เลยค่ะเดี๋ยวครูแดงรออยู่หน้าห้องแล้ว
อ๋อเปิดกล้องทิ้งเอาไว้
การบ้านต่อ
โยก ครูบอกว่าครูขอถ่ายรูปก่อนรูปนึง ครูถ่ายยังอ่ะ โยกโยก
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โยกโยก
อะไร
เอง
อะไร
เองทำเสร็จยังอ่ะสี่ข้อนี้
ยัง
เราก็ยังทำไม่เสร็จ ครูบอกว่าให้อยู่ในห้องเอาครูแดงก่อน ยกข้อแรกเองตอบอะไร
อะไรนะ
ข้อแรกเองตอบอะไร
ยังเขียนโจทย์ยังไม่เสร็จเลยเขียนคำสั่งอยู่
โอเค
อากิอยู่น้อย อากิ
เองถ้าเราไม่เขียนคำสั่งได้ไหม
อะไรนะ
ถ้าเราไม่เขียนคำสั่งได้ไหม
ได้ ไม่รู้เหมือนกันน่ะได้หมด เราว่านะ
ต้นไฟในสวนด้วยเอง สวนเรามีสระว่ายน้ำด้วย
เหรอ
อากิ ขอทำ
เองควีนออกแล้วเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราดูก่อน อากิ ควีนยังไม่ออก
ไหนล่ะเราอยู่นี่
อากิ อากิขอดูตุ๊กตาเองหน่อยล่ะ เหมือนเราของเราเลย
ไปบ้านเลย
ให้เราวันเกิดอ่ะ
ไม่
เป็นทากิจะย้ายโรงเรียนเหรอ
ห้องเรามันย้าย
มันอยากเลย
เราเปิดแล้วสองมิติ
อากิดูนี่ อากิเนื้อฟันเราเป็นกระรอก
มันหลอกเลย
ควีนควีน
ไป
ควีน จะให้ดูตุ๊กตาของเราไปเริ่มเลยไปเริ่มตัวคากิเลย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไปไม่เห็นเลย ไม่รู้มันอยู่ไหนแปลว่าเราจะให้ดูแคนกวินตัวเขาเด็กเลย เออ
น้ำตาล
อะไรอีก อะไรคะกิ
ไม่มีอะไร
อากิไปไหนแล้ว
แล้วจะเรียกเราทำไมอย่างนี้
ฉันลืมที่จะถามเธอแล้วอ่ะ
เอ้ยอากิเอาอะไรมา
เธอไม่เรียกตัวเองว่าน้องแล้วเหรอ
ไม่
ฉันดีใจนะที่เธอไม่เรียกแทนตัวเองว่าน้องแล้ว
อะไรคะกิ
อะไร
เอาเองเอาตุ๊กตาเด็กมาโชว์ทำไมอ่ะ
เราไม่รู้ตุ๊กตา
เลยอ่ะน้ำตาลเดี๋ยวคนอื่นก็รู้ว่าเราปลาเป็นเด็กนั่นแหละ
อะไรอีกเนี่ย
นี่เรามีตุ๊กตาบาเล่
ทำไมฟันเธอเหมือนกระต่ายเลย
แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปกินมาม่า อร่อย คากิ คากิ
ควีนเขียนเสร็จยังอ่ะ
คากิ
มีเองเขียนยังไม่เสร็จเหรอ
คากิ
ยังเขียนไม่เสร็จเลยอ่ะ เราก็ยังไม่เสร็จเนี่ยเหลืออีก
เราถ่ายไว้ในโทรศัพท์ ก็จะซื้อโมเดลรถ50 คัน
เหลืออีก
อากีเราจะให้มาดูรถ5 คัน
ไหนสบายไม่เห็นโชว์เลย
ยังไม่ได้ซื้อที จริงๆสบายจะซื้ออันนั้นรถบิ๊กฟุตมา รถบิ๊กฟุตบังคับ
สอง
แล้วรู้ไหมคากิ
สบายอีก2-3 ปีเดี๋ยวเราก็จะซื้อรถของเล่นมาจากต่างประเทศแล้วอ่ะ
แล้วสปายเนี่ยเคยไปทะเลแล้วโดนอันนั้นโดนปูเสฉวน จิ้ม แทงเข้าไปในขาสปาย แล้วก็เจอปูก้าบรมบนเด็กอนุบาล
ตำส้มตำใครต
ไม่
คืออะไร
ำส้มต
นี่คืออะไรรู้ไหม
ำนะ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 
เหลือแค่คำตอบแล้ว
ไปไหนดี
ถ้าเก็บแล้วก็มีเรามีสาม
เมื่อกี้เธอออกจากกลุ่ม
อยากดูไหมมีอาวุธด้วย สักแป๊บอาวุธมันกำลังจะมา
แล้วก็มีปืนที่ยิงได้
ไอ้เต้าน้ำตาล
โอ้ไปเอาแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมเราไม่เห็นอิงตั้งแต่วันที่เราเรียนแล้วอะ อิงเห็นไหมควีน
หายไปตั้ง 4 วันแล้ว
เรา เราเห็นแค่วันสองวัน แล้วอิงก็ไม่เรียนเลยอ่ะ อิงเป็นอะไรอ่ะเอง หรือว่า
เหมือนกันเราเดี๋ยวเราจะโชว์อะไร
หรือว่าอิงไม่สบาย อิงไม่สบายหรือเปล่าหรือว่าเข้าไม่ได้
เรียนเลยเนาะ
ถ้าไม่สบายก็เข้าได้เบอร์ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปโรงเรียนทีหละ เออเนาะ เรียนออนไลน์หรอกไม่แพร่เชื้อหรอก
เหมือนเมื่อกี้เธอเหมือนหนูแฮมสเตอร์เลยจะแคะสายไฟ
เดี๋ยวเราขอดูไอายก่อนนะว่าไอายอยู่ไหม
เราอยู่อีก
1เป็น8คิดว่าไม่อยู่
เรากำลัง
อะไรเย็ดเย็ดอะไรเย็ดเย็ดอ๋อลืมเปิดกล้อง
เดี๋ยวก็เรียนละ
ฮากิฉันจะฆ่าแก
กิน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 
ควีนเขียนอยู่ใช่ไหมเรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วเราเขียนไม่ได้
จริงเหรอเอง
ถ้าเราเขียนเราก็ต้องออกจากไลน์
จริงเหรอเอง
ไม่เชื่อ
จริงเหรอเอง
ไม่เชื่อ
ตาล
PS จากกวน
อะไรอีก
ไปนี้จริงเหรอเอง จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่
เหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
จะเรียกสั้นๆว่าตาลไปเลย
จริงเหรอ
7 7 2 2
จริงเหรอ เอ้ยเราขอส่งไลน์กลุ่มกันนะ เราเสร็จแล้ว
โอ้ย ตะพัวเปียก
ควีนอิงอายอยู่ไหนอ่ะควีนอิงอาย
นี่ควีนเสร็จเร็วมาก
น้ำตาลได้แค่ข้อสองอะไรอ่ะ
เราไม่มีโทรศัพท์เราดูไม่ได้ นั่งวาดรูปเล่นอยู่
อ๋อรู้แล้ว เราดูเฟซอีแทน